ต้องบอกว่าที่เป็นหนึ่งในเกมในตำนานของหมูหวานนะสำหรับ carry ที่ฟิกเกอร์ไม่ได้มีไว้ถอยนะทุกคนนะแต่ฟิกเกอร์มีไว้ขึ้นหน้านะแล้วบอกเลยว่าหมูหวานเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เล่นคาเฟนี่ได้โหดเป็นอันดับต้นๆของโลกนะผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเขาเล่นคาเฟนี่เนี่ยเหมือนแบบมันอยู่ในสายเลือดของเขาทุกคนนะและนี่เป็นหนึ่งในเกมที่เขาเล่นไว้ได้โหดมากๆนะเพราะว่าฟิกเกอร์สำหรับเขานั้นมันไม่ได้มีไว้สำหรับถอยครับแต่มันมีไว้สำหรับฟิกขึ้นหน้าเท่านั้นนะเดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันครับ
ใส่เป็นคิมเซฮะต่อใส่ตัวของเซนโกะ
โอ้ไปรวมกลางมากี้ตัดคลิปแล้วเรา invade red หรือเปล่าสองคนที่โผล่หน้าไป
ใช่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาตัวเล็กไปหรือเปล่า เอามาพีสกิด
น่าจะขโมยตัวเล็กมานะเอาวันพีครับพี่เสก
เฮ้ย เต่าเอ็ก โดนหอกครับ
รับอยู่ต่อตรงนี้มี ไม่มีฟิกนะครับเพราะตัวเองเอามาเป็นตัวของสเปลฮิลด้วยลึกเกินไปฮะ เต๋าบอกว่าขาประจำฮะ
แต่ ใช่แต่
เป็นหมูหวาน
แต่แต่อะไรรู้ไหม แต่บูบับหายแล้วนี่มาดึงออก
แต่อะไรครับพี่เสก โอ้โห
เอาแต่เขาก็มาแต่ reset ก่อน
แล้วน่าจะดึง reset ได้อยู่นิดหน่อยฮะจังหวะกดดันมาแบบนี้เดินได้ดีนะคาเกนด้าช่วงต้นเกมครับ ลากบูออกมาชมยัง save ไม่ได้อยู่ฮะ
โอ้ยมาร์กี้เคลียร์หมดป่าเขาเลยนะดูใน minimap ครับ มาร์กี้ไถสามหลุมนั้นหมดนะ
ใช่
แล้วเรา save blue buff ได้ครับ ถึงแม้จะเสีย first blood ไปก็ตามครับ
เอาทุกอย่างนะฮะมาร์กี้จะเข้าไปเล่นสลับตรงฮานน่าไม่น่าจะไหวอยู่แล้วครับ เล็กน้อยครับต้นเกมไม่มีปัญหามากเท่าไหร่กับสองทีมอาจจะเสีย first blood ไปก็จริง
เอาพี่ขยับตัวเร็วนะครับ เมื่อกี้นี้คือ
นี่
สกิดบูออกแล้วมาร์คตัด creep ต่อเลยครับ
อันนี้คือเลนมาร์กี้ใช่ไหม
เอ่อ
แล้วหมูหวานหมูหวานเก็บฮิวด้านหลังป้อมก็ยังทันอยู่ฮะ
โหเล่น trade กัน
หนักหนักฮะ
ประมาณหนึ่งเลยนะครับ
ดับเบิลซีโร่นี่คือโดดใส่อย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับ ก็พยายามที่จะเข้าทำใส่เราแล้วครับ
กลางน้ำยังเป็นของเราอยู่ครับ เช็คไปเรื่อยๆฮะเอามาเป็นโฮเรียนเดอร์อยู่แล้วด้วยฮะคิมเซนเซ
ก็คุม object ก่อนครับ ช่วงต้น
อืมแรงฮะ
เรา
ซีโร่ซีโร่โดนไปฟูลซิเลตเคลียร์ wave ต่อเอาไปคนละครึ่งหลอดฮะ
อ่า
ก่อนจะจากกันนะ wave นี้เป็นของอัลเบิร์ตพีครับ
เหมือนตัวคาเจนด้าเองคาเจนด้าเขาเขาค่อนข้างจะห่วงห่วงกรุ๊ปกรุ๊ปหน่อยครับแล้วดูมาร์กี้โอ้โห กดใส่ฮานไม่ให้เข้า creep ด้วยครับ ไล่ก่อนเลยครับ
รวยแน่นอนครับเกมนี้สำหรับตัวมาร์กี้เพราะว่าค่อนข้างมีอิสระสบายมากๆในเลนตัวเองขโมย
พันห้าแล้วครับพี่บอล
ขโมย creep ป่าเข้าไปแถมในเลนนี่คือไม่ต้องฟาร์มหน้าป้อมนะฟาร์มหลังป้อม
เฮ้ยเรามาแล้วครับจด blue buff ครับบอล
จ่ายฮะไหลต่อมาตรงนี้มาร์กี้มี reset อยู่เล็กน้อยแล้วตัวของวีรอนน่าจะได้ยากมากๆแล้วฟิกก็ถอยไปคิดเซ จีมาหนึ่งที buff ตรงนี้เป็นของเราหรือเปล่าแล้วตามมาเหยียบต่อสวยมากกับมาร์กี้ฮะไหลไปถึงสอง double kill ตรงนี้แล้วตัวที่สามเป็นของเขาที่ได้ไปฮะวีรอและมาร์กี้บอกว่าจะไม่จบแค่ตรงนี้ด้วย
เอายังไง
โอ้โหแล้วภาพตัดมาดูด้านล่างฮะเนเจอร์เรียมดูดมาแต่ว่า damage ของหมูหวานมันหนักกว่า
และด้านบนเราก็ได้ไป ด้วยครับ
triple kill ฮะของมาร์กี้อาจจะไม่ใช่ kill ต่อเนื่องแต่ว่าเก็บไปถึงสามเลย
สี่สอง ครับทางด้านเบลไทม์ขึ้นนำไปในสามทีแรกครับมีหกสกอร์ฮะเรียกว่ามีสัญญาในการปะทะกันพอสมควรครับ
ได้เปรียบก็เยอะ เจอทีมจากอินโดนีเซียนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วสกอร์แต่ละเกมเวลาเขาเจอกันเองนี่ก็ห้าสิบตัวมีมาแล้วนะ <laughs>
สกอร์สูงเลย
บวกกันแบบไม่หยุดจริงๆคือ
อ่า บวกกัน อุตลุด นี่สามทีกว่าก็ได้ยิง tower ไปเยอะเหมือนกันครับ เมื่อกี้นี้เอาวันพี ไปเอาบูบับแล้วเล่นลึกไปนิดนึงครับแล้วจังหวะที่จะออกด้วยความเป็นซิลครับไวรัลเลยสามารถที่จะตามได้ครับอุ้ยแล้วคิมเซโดนครับเซนโกะฆ่าได้ครับ
ไม่มี flick นะครับ ใช้ไปในจังหวะตรงไล่โซนบูบาไปแล้ว ก็ยังไม่เสียหายมากเท่าไหร่ครับ มีช็อตหลุดไปบ้างครับสำหรับผู้เล่นของเบคอนไทม์
กำลังจะเข้าสู่นาทีที่สี่ครับสกอร์สามต่อสี่ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราพอมีการเวทอะไรเงี้ยเขาสอง damage เวทนะครับมันจะค่อนข้างแรงช่วงต้นซะหน่อย
เป็นชิ้นสำคัญของเราเลยครับ กับตัวของทรอย
ใช่ครับ ต้องรอไปด้วยออฟทอยหน่อยแต่ว่าเล่น phase ยังยังเคลียร์ได้ครับ
ขึ้นบ้านมาก็ไม่ง่ายครับ แล้วเต๋าโอ้โหเมื่อกี้ไม่รู้ด้วย แล้วคนที่เจอตรงนี้หมูหวาน ไม่มีอะไรสวนกลับมาได้ฮะคาจิด้า
แล้วพอสวิสมาร์กี้เติมครับอาร์มอนพีไปเล่นด้านบนใส่ฮานฮานฮานจะตายหรือเปล่าอุ้ย ข้างล่าง
ไหลต่อฮิวสวนต่อเนื่องทันทีไม่มีปัญหาฮะสำหรับตัวหมูหวานที่มีเต่าเอ็กอยู่ใกล้ๆแล้วมีมาร์กี้เข้ามาปิดด้วยฮะให้แอลพีไปรับ wave อยู่ด้านบนคิมเท skill มาแล้วแต่ว่าคิวเวฟได้สวยครับ เนเจอร์เรียมของมูเฟอร์เบรกได้ดีเลยฮะแล้วมาดิคนละทีสองทีนะมาร์กี้จะสวนเหมือนจะไม่ไหวแต่ว่า damage เพื่อนมีเยอะอยู่ฮะเฉียงได้ดีครับเบคอนไทม์
อืมด้วยความที่ยังมีฮิวครับ การปะทะทั้งในกรุ๊ปสี่แล้วก็แยกเดี่ยวนี่สูสีเหลือเกินนะเมื่อกี้นี้ ในจอเล็กๆถ้าใครเห็นนะครับอวอนพีก็ไปฟัดกับฮานที่ด้านบนด้วยครับ
ใช่ครับ เรียกเรียกใช้คำว่าฟัดเลยนะ
อืม
แถวบ้านมีบ่อยฮะโอ้โหซอยนี้ดุ แล้ว tower ตรงนี้เอาให้ไหวแล้ว
เอ้ย
flick ขึ้นมาได้มาหรือเปล่าแล้ววิ่งสวนมาไม่โดน
มาแล้ว
skill อะไรเลยแล้วหมูหวานหลบสวยยิงมาคิมเซป่าดไปตายถึงสามตัว
โอ้มั่นอกมั่นใจครับสไตล์หมูหวานครับเพิ่ม damage มากับเพื่อนแล้ว flick ขึ้นหน้านำทัพเลยครับพี่โต้
ใช่ หน้ายังนิ่งฮะแต่ว่าในเกมที่ดุดัน
มั่นใจในการมีพลังฮิวของเต่าเอ็กซ์อยู่แล้วครับแล้วได้มาสามสกอร์รวดเลยตรงนี้แต่เป็น double kill ของคิมเซนเซด้วยนะครับเมื่อสักครู่
โอ้โห สามสกอร์กับสอง tower พิเศษเมื่อกี้หลบ skill ของทางฝั่งเซโกะได้สวยนะ
ใช่ครับ
ยิงจ่ายมาปุ๊บหลบหลบโดน damage เล็กน้อยฮะไม่ถึงกับตายแล้วป่าล่างแตกอีก โอ้งานหยาบแล้วครับคาเกนด้าเกมนี้
เงินฉีกนำไป สามพัน กว่าแล้วครับ ก็พยายามที่จะเดินให้ทันครับทางด้านของคาเกนด้าแต่ว่าเบคอนไทม์อาศัยความ มีพลังฮิลเนี่ยแหละครับเฮเลน
ใช่ครับ
อ๋อเล่นเรียกเรียก trade เรียก trade นะครับเรียก trade แล้วฮิลเอา โอ
แล้วโอ้โห
้ ย
แค่สองคนแล้วมีคนตามมาด้วยสำหรับตัวของคิมครับ เจอจังหวะน่าจะเป็นทางผ่านแน่ๆฮะ
ใช่ครับทางผ่านครับทางผีผ่านผ่านเป็นผีเลยครับเมื่อกี้นี่สกายฟอร์โคนจำเบ้าใส่ไปครับได้อีกสกอร์มาเป็นแปดต่อสามฮะ
แล้ว wave ล่างนี้ป่าแตกเป็นยาวๆครับหมูหวานรอในเรื่องของซัมมอนเกิดที่เลนล่างนะครับฟาร์มต่อเรื่อยๆ ไม่ได้ย้ายเลนหนีไปอยู่บนกันนะครับเอา tower โอ้โห คีสามร้อยสามร้อย อ่าวันพีนี่เล่นข้างบนคนเดียวมาสักพักใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับเลเวลเยอะกว่าฮานสองเลเวลครับ ส่วนมาร์กี้เองสกอร์เกมนี้ก็ได้สกอร์ตลอดด้วยนะสามตัว
อืม
โบ อุ้ย
ไม่เล่นด้วยฮะคนละรุ่นเลยฮะตอนนี้
โอ้โหดูมาร์กี้เดิน ไม่กลัวใคร
รับ รับทุกอย่างแล้วตรงนี้เสีย buff ไปด้วยต้องทอร์นาโดยื้อจังหวะไว้ก่อนแล้วคนที่มาแรงๆกิ้งใส่หน้าโดดสวนไปแล้วเหมือนจะไม่ตายด้วยสำหรับตัวอัมพีมีเพื่อนตามมาตัวเป็นตัวของมาร์กี้แล้วคนที่อยู่ข้างในเลื่อนมา
โอ้
regen ไม่ทันสำหรับตัวมูเฟอร์ต้องโดดถอยไปหนึ่งคนนะสำหรับตัวของซีโร่ทิ้งเพื่อนไว้หนึ่งคนคือแค่ฮาเท่านั้นมีแข่งแค่ยื้อไว้แต่ไม่มีปัญหาตรงนี้อยากจะแปลงใส่หน้าเลยก็แปลงไม่ถึงคิมบอกปิดเองแล้วกัน
โอ้โห เดินทะลุกลางเข้ามารับเพื่อนแล้วเล่น team fight ครับเป็น สิบสองต่อสามช็อตนี้เนี่ยเก็บหมดนะ
ใช่ฮะ
ไล่เลียงมาตรงนั้นเลยนะที่เล่น fight กันตรงหน้านะครับ
งานไวงานไวเดี๋ยวบอกแฟนๆรอนานแต่ว่าเล่นให้ดูแบบไวๆเฉียบๆ
เจ็ดนาทีครึ่งครับพลัง team fight ครับด้วยกันมีเฮเลนวิ่งรับได้ครับ อัลมอนพีไม่ล้มด้วยครับมาร์กี้เองก็ด้วยความเกิดเร็วครับ โอ้โหเดินอาดๆเข้าไปนี่
ไม่
ไหวเลยครับ
ไม่มีโอกาสได้เถียงแล้วก็รวมถึงการเคลียร์ wave สักทีฮะคาเกนด้า เสียป้อมด้านหน้าไปหมดแล้วนะครับกับสาม tower ด้านนอกหกป้อมครับของเบคอนไทม์
แปดนาทีครับเงินห่างอยู่
โหเกือบหมื่น
แปดพัน เก้าพันแล้วครับ
เกือบหมื่นนะฮะ ใช่ใช้คำว่าสูงมากๆอีกพันห้าครบหมื่นนะครับ
ใช่ครับคือด้วยความที่เนี่ยครับได้เดินเกมได้เคลียร์ wave ได้ fight ได้ค่าได้สกอร์ครับ แล้วก็หันมาที่ Object Object เกมนี้เขาได้ไปสองนี่คือตัวที่สามครับในขณะที่คาเกนด้ายังไม่ได้เลยครับ
ยังไม่ได้ไหมนะทั้งป้อมแล้วก็รวมถึง objective ต่างๆด้วยครับและมาร์กี้เงินมาร์กี้อยู่ หกจุดสอง ครับ มากกว่าฝั่งตรงข้ามทุกคน
โอ้ ใช่ครับแพ้เพียงแค่หมูหวานคนเดียวที่ เจ็ดพัน ไปแล้วครับ
ใช่ฮะเสื้อสองเกมพี่ตูนหนึ่งเมื่อกี้
โอ้โหเก่งเดฟด้วย
เดฟเลยฮะ
ใส่ใส่เดฟนะดูแข็งแกร่งเหลือเกิน
เหนียวเลยฮะ
เลือดมันเยอะ
รอขึ้นในเทมกันต่อ
โอ้แล้วเดินเกมไวครับไม่ต้องกลับบ้านกลับช่องเลย มารัวๆครับสำหรับทางด้านของเบคอนไทม์ครับ
สามเลนฮะอาร์พีอยู่ตรงกลางมาร์กี้ standby อยู่ด้านล่างคู่กับเรียวมาแล้ว tower ด้านบนก็ รับครั้งหนึ่งเสียได้เยอะมากครับ
หก tower ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเรียมขังอยู่ตรงนี้แล้วโดดสกายฟอลเข้าไปย่ำแล้วได้มาครับเอาพีข้ามบูเพอร์ไปก่อนแล้วเข้ามาเล่น
ดาวครับ
tower ตรงกลางแล้วเอาพีเข้าไปเคาะต่อในขณะที่มาร์กี้วายบิฟิลี่ข้างหลังวงแตกสถานไปแล้วพยายามที่จะเข้าไปเล่นครับรถไว้รอแล้วโดดมาใส่ก่อนตรงนี้ครับได้ไปสามเหลือทั้งห้าคนฮิวแบบนี้จะเล่นที่ฮานก่อนหรือเปล่า
โอ้โหหาย เข้าแล้วออก
พยายามที่จะเข้าไปเล่นแล้วได้ฮานมาแล้วเป็น triple kill เอาพีกำลังตีบ้านอยู่แบบนี้แล้วแน่นอนครับ หนึ่งศูนย์ เบคอนไทม์ขึ้นนำคาเกนด้าครับ
แครี่ไม่ตีบ้านเน้นคนก่อนนะฮะตรงนี้ก็เป็นเกมที่ไม่ยากมากกับทีมที่ทุกคนจับตามองอย่างเบคอนไทม์นะครับจังหวะการเข้าออกเล่น